ค่ะ หวัดดีค่ะ ชนะภาบุตรพักเด้อค่ะ ซึ่งเป็นตัวแทนของซุปเปอร์ไลท์นี่ล่ะค่ะ ได้รับการแนะนำจากท่านสจ.ประเสริฐกานานนท์ค่ะ ว่าพี่ชายของท่านน่ะค่ะ เป็นไตระยะสุดท้ายคือคุณลุงสงบกานานนท์นี่ล่ะค่ะบัดนี้เพิ่นรับผลิตภัณฑ์ไปได้2 อาทิตย์ละค่ะ มื้อนี้ผ่านมาก็เลยว่าเยี่ยมยามถามข่าวว่าอาการของคุณลุงเป็นแนวใดแน่ค่ะ คุณลุงค่ะ หลังจากที่กินยาไอกินโทษค่ะ กินผลิตภัณฑ์ไปคือมีดีท็อกมีโคลโรฟิลและมีสเต็มเซลล์ ซึ่งเป็นไตระยะสุดท้ายขึ้นมาจากการกินมาได้2 อาทิตย์ คุณลุงมีอาการมีความรู้สึกจังไดกับผลิตภัณฑ์ที่กินเข้าไปค่ะ
ดีขึ้นเร็วๆลงแต่ว่า
ตั้งแต่ก่อนคือ ตั้งแต่ก่อน
ก่อนกินเป็นได
แต่บ่ทันได้กินยา
แรก
อาการก็มีอาการเมื่อย แล้วก็ เป็น หูก็บ่ได้ยิน
หูบ่ได้ยิน
ต้องเบา
อืม
แข็งแรงขึ้นอยู่
ก็ อยู่ต่อมา พอได้มารับกินยา
ค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ที่เพิ่นเอามาให้คือทางอ่าวเสิร์ชจัด
อืม
ค่ะ แต่หนูเบิ่งผิวหน้าก็ดีขึ้น
ก็เลย สภาพร่างกายแข็งแรงดีขึ้น
อืม
ค่ะ
บ่เมื่อย
บ่เมื่อยเนาะค่ะ ผิวพรรณก็สดใสขึ้น
ยัง
อืม
บ่ทันได้หยังร่างกายมันก็ผิวพรรณดีขึ้น
เออ ผิวพรรณดีขึ้น
ค่ะ จากที่กินมื้อละจักซองค่ะ ของสเต็มเซลล์ค่ะ คุณลุง เช้าแลงแม่นบ่คะ
เช้าแลง
เช้าแลงแล้วก็โคลโรฟิลทุกมื้อแล้วก็มีดีท็อกเข้ามาซอยเนาะค่ะ ค่ะก็
เขาได้ช่วยกินดีท็อกซ์นี่ ถ้าเราบ่ได้กินดีท็อกซ์นี่ก็ บางเทื่อ มันสิถ่ายบ่ได้จั่งซี้
ค่ะ
ถ้ากินดีท็อกซ์เข้าไปมันก็ถ่ายสะดวกสำบาย
ค่ะ
แต่ก็ถ่ายสองครั้ง
ค่ะ ค่ะ
ยามมื้อเช้ายามมื้อแลง
แต่อันนี้บ่ทันได้ไปหาคุณหมออีกแม่นบ่ค่ะ แต่ว่าแค่ภาพรวมของที่เจ้าของรู้สึกเนาะค่ะ
แม่น
ค่ะ
ก็บ่ได้ไปนั่น
ค่ะ
ก็ถือว่า สภาพนี่ มันดีขึ้นหลาย
ค่ะ ดีขึ้นหลายเนาะค่ะ ประทับใจได้ไปได้ข่าวว่าไปนาแล้วแม่นบ่คะ จากที่แต่ก่อนนอนตลอดเนาะค่ะ
เอ๊ะแกงของแล้วผู้น้องมาห้าแล้วก็บ่ไปตัวเนาะ
ค่ะ
แม่น
ค่ะ
แต่ว่า
ไปแล้วไปนานนะ
ก็ยัง อีกเป็นบางส่วนก็คือเป็นเรื่องที่ อยู่ใน สภาพร่างกายก็คือ ในสายตา
อ๋อค่ะ
ข้างหนึ่ง
ค่ะ
มันเป็นมาก่อนแล้วหั้นนะ
ค่ะ
บัดนี้พอมากินมันก็ดีขึ้นหูก็ดีขึ้น
อืม สายตาก็ดีขึ้น หูก็ดีขึ้น ทั้งๆที่บ่ได้กินผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสายตานำเดะค่ะนี่ สเต็มเซลล์มันไปช่วยค่ะ เพราะว่ามันไปซ่อมแซมตัวที่เสื่อมและฟื้นฟูเซลล์ที่เสื่อมทุกส่วนน่ะค่ะ
แต่ว่าอั่น ตัวสายตานี่ ก็มันก็ดีขึ้นมาแบบเป็นระยะโด
อืม
ยคือเราบ่ทันได้มันก็บ่ได้แจ้งคัก แต่ว่ามันก็ค่อยดีขึ้น
คอยดีขึ้นเลย
การยาม
แต่ว่าหูนี่ดี
ความเว้าจั่งซี้มันก็ ยามเว้าจั่งซี้แต่ก่อนผมจะเว้าติดอ่าง
กระตุ้น
ค่ะ
ตอนผมป่วยน่ะ
อื
ค่ะ
ม
อืมสุดยอดมันสุด
เว้าติดอ่าง
ประสาท
ยอดเลยค่ะ
ประสาทก็ว่าประสาทดีขึ้น อืม
ประสาทนี่บ่สั่งงาน
คุณลุงดีใจ มือเย็นเบิดคุณลุงเนี่ย ดีใจนำค่ะคุณลุงดีใจนำค่ะ เพราะว่าเห็นผิวพรรณเห็น แต่ก่อนมื้อแรกที่หนูเอาผลิตภัณฑ์มาให้น่ะค่ะ มันแตกต่างกันมากค่ะ ค่ะ <chuckles>
ก็ดีขึ้นหลาย
ก็รู้สึกว่าเจ้าของดีขึ้นหลายนั่นล่ะ
ค่ะ แล้วตอนนั้นคุณลุงได้ฟอกไตกับโรงบาลหรือยังคะ
บ่ครับบ่ฟอก
อ๋อยังบ่ทันได้ฟอกเป็นระยะสุดท้ายแต่ว่า
เขาสินัดฟอกแล้ว
ตัดสินใจว่าสิไปฟอกไตเด้
บ่ยอมฟอก ค่ะ
แต่ว่า บ่ฟอกได้
เขาสิ
ค่ะ
กินยาตัวนี้เบิ่งก่อน
เฮ็ดห้องอยู่นี่แล้วนี่สิเฮ็ดห้องว่าสิให้เตรียมฟอกแล้ว
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ลูกเต้าก็มาก็ว่าสิมา
ที่สานผ้าเราทิ้งไว้เราสานให้
เฮ็ดห้องเฮ็ดหยัง
ค่ะ
จับสำอิดว่าไปบ่ให้
คุยกันว่าสิมาเฮ็ดห้องให้พ่อฟอกไต
ต้องยายของยาย
ค่ะ
ยายมาสานก็จับไว้
ก็
บัดนี้ยาเป็นผู้หันมาสานก็จับไว้บ่ให้เฮ็ด
พอดีสจ. เพิ่น
บัดนี้ว่าให้สอนให้ยาย
ค่ะ
ติดต่อเ
ซื่อๆ
ค่ะ
เวลายาย
รื่องยามาให้
ยายอยู่ติ่งเออเนาะ
ค่ะ เดี๋ยว
เออบ่
แต่ว่า
มีเขา
เดี๋ยวหมอสินัดคุณลุงอีกช่วงใดค่ะ
ห่วง
นัดฟอกบ่
บ่ค่ะ นัดเหมือนว่านัดตามหมอนัดอะนะค่ะ หมอโรงบาลนัดอะค่ะ บ่ค่ะ เดี๋ยวเขาสิได้บอกว่าค่าทุกอย่างมันสิดีขึ้นไงค่ะ บ่ว่าค่าเลือดค่าหยังนั่นนะค่ะ
เดือนมีนา
อ๋อ เดือนมีนา วันที่เท่าใดค่ะ นี่เดือนมีนาแล้วเดะ
นี่แหละเดือนนี้แหละ วันที่ใดเท่านี้แหละ
ค่ะ ถ้าถึงดิวหมอนัดอีกแจ้งหนูแหน่เด้อค่ะหนูสิได้อันนั้นหนูสิได้หนู
ก็มีนาแล้วเนี่ย
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนกชนาภาบุตรพักเด้อค่ะ เป็นตัวแทนของซุปเปอร์ไลท์นี่ค่ะ ได้เข้ามาเยี่ยมยามถามข่าวกับคุณลุงสงบกานานนท์อีกครั้งหนึ่งค่ะ ในระยะเวลา 3 อาทิตย์ที่คุณลุงสั่งผลิตภัณฑ์เพิ่ม คุณลุงก็คือในส่วนของรอบนี้นั่นคือคุณลุงมีได้ไปพบหมอมาแล้ว หลังจากรับผลิตภัณฑ์เข้าไปค่ะ อยากให้คุณลุงเว้าให้พี่น้องเพิ่นฟังแหน่ค่ะว่าหลังจากที่กินผลิตภัณฑ์ของเฮาโดยสเต็มเซลล์กับคลอโรฟิลล์มาเข้าอาทิตย์ที่ 3 แล้วก็ผลของหมอทางโรงพยาบาลแจ้งคุณลุงว่าจั่งใดแหน่ค่ะ
ทางหมอนั่นบอกว่าที่ผมเข้าไปหาหมอ ตรวจ เอกซเรย์เบิ่งแล้วหมอว่าคุณค่าของไตมันดีขึ้น ดีขึ้นมาก ดีหลายกว่าเก่า แล้วก็ แต่ผมก็รู้ตัวเองเจ้าของสภาพร่างกายของผม
ค่ะ
มันแข็งแรงดีแล้วก็
ค่ะ
ออกไปเดินเหินไปไสมาไสก็ได้บ่ย่างเซคือเก่า
ค่ะ
แล้วก็อีกแนวหนึ่งที่ผม แต่ก่อนนี่ผม จนบ้านผม ตายไปแล้ว
ค่ะ <chuckles> ดีใจนำค่ะคุณลุงหนูดีใจนำดีใจนำอีหลีค่ะเป็นบุญเนาะค่ะที่เราได้พ้อกันแล้วก็มันบ่มีคำว่าบ่สายนำนะค่ะ
ครับ
ได้ยินข่าวว่ามื้อนี้ก็สิไปกินปลาอยู่หนองนาแม่นบ่ค่ะทุกเทื่อย่างไปนาเป็นจั่งใดแหน่ค่ะลองเว้าให้เพิ่นฟังแหน่ค่ะคุณลุง <chuckles>
ผมนั่น ถ้าไปนาก็คือมันลุกบ่ได้นั่นล่ะครับก็คือย่างไปบ่ได้แต่ว่าช่วงนี้ผมย่างไปนาได้ระยะทางประมาณ1
ค่ะ
กิโลนี่ผมไป
ไปกลับได้เลยแม่นบ่ค่ะด้วยการเดินของตัวเองเนาะค่ะสุดยอดอีหลีค่ะ มื้อแรกที่หนูมาเห็นคุณลุงนอนอยู่ที่นอนนอนติดนั่นเลยค่ะแล้วก็ผิวพรรณต่างต่างแรงค่ะ เร็วเนาะค่ะคุณลุงนี่แค่ว่า3อาทิตย์หนึ่งเนาะค่ะผลิตภัณฑ์ <chuckles> คุณลุงดีใจค่ะดีใจหนูก็ดีใจนำค่ะค่ะ ดีจนว่าอาจารย์แบมว่าสิเฮ็ดงานนำเด้อค่ะอาจารย์แบมสิเฮ็ดงานใช้ดีบอกต่อดีบ่ดีคุณลุงสิได้กินผลิตภัณฑ์ฟรีเลยค่ะค่ะ
ที่ ครับถ้าผม คือสภาพร่างกายที่ผมเบิ่งตัวเองเจ้าของแล้วว่า ผม มันก็ดีขึ้นมากคือกันกับหมอเพิ่นว่าอีหลีดีขึ้นหลาย
ค่ะ
ก็กินข้าวแต่ว่าก็กินข้าวก็แซ่บ
อืมค่ะ
กินข้าวก็แซ่บ
นอนล่ะค่ะการหลับนอนเป็นจั่งใดคะ
นอนก็หลับดีแต่ว่านี่ล่ะมันเฮ็ดให้ระบบประสาทระบบสมองผม
อืมค่ะ
คืนมาได้
ค่ะ หมอโรงบาลก็ว่าจั่งใดแหน่คะ
ก็คือ แต่ก่อนแต่ตอนผม บ่ทันได้ กินยากินผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วนั้น หมอ เพิ่นก็ว่า ย้าน ระบบสมองนี่ย้านมันไปแล้วนั่นนะ
ค่ะ
จนว่ามีแต่ให้ไป ฟอก
ค่ะ
แต่ว่าญาติพี่น้องก็บ่พร้อมก็เลย ท่านสจ. เพิ่น
ค่ะท่านสจประเสริฐเป็นน้องชายเป็นน้องชายของคุณลุงสงบนี่ล่ะค่ะ
ส ครับ เพิ่นนั้น เอาผลิตภัณฑ์ตัวนี้มา
ค่ะ
ผมดีใจหลาย
ค่ะคุณลุงแม่นค่ะคุณลุงต่างแรง ต่างแรงหนูคิดพ้อ มื้อแรกที่อาจารย์แบมลูกสาวคุณลุงเว้ากับหนูค่ะว่ามีผู้หนักกว่าพ่อหนูบ่พ่อหนูสิเซาบ่พ่อหนูสิหายบ่น่ะค่ะหนูคิดพ้อมื้อนั้นค่ะแต่ตอนนี้ก็คือรู้แล้วเนาะค่ะ
ดีใจหลายจนแบบว่า น้ำตาไหลพู้นล่ะ
ค่ะค่ะ
คือหมายความว่าเพิ่น แนะนำ
ค่ะ
แล้วก็ได้ของดีมาให้เนี่ยว่าหาย
ค่ะ ค่ะ
ก็ว่าจะตายบ่ตาย
ค่ะ ค่ะ
80%
ค่ะ
ที่ผมเบิดไป
ค่ะสุดยอด
ผมว่า บ่รอด
ค่ะ
เหลืออยู่แค่20นี่ผมได้คลานเอาเดะ
ค่ะ
ถ้าลุกขึ้นก็ได้คลานเอา
ค่ะ แม่นอยู่ค่ะ
แต่ว่า พอได้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้ว
โดยที่คุณลุงกินคลอโรฟิลล์มื้อละซองกับสเต็มเซลล์มื้อละ2ซองเนาะค่ะเช้ากับแลง
มื้อ วิธีกินเพิ่นก็บอกว่ากิน
ค่ะ ท้องว่าง
ยามมื้อเช้า
ค่ะ กับก่อนนอน
กับก่อนนอน
ค่ะ
แล้วก็แต่ว่าคลอโรฟิลล์กิน
มื้อละซองผสมน้ำ
มื้อละซองจิบไป
ค่ะ ค่ะ จิบไปเรื่อยๆให้เบิด
แล้วก็พอกินคลอโรฟิลล์นี่มันสิ